เอาละค่ะกลับมากันต่อนะคะมาดูตัวเลขของผู้ป่วยโควิดวันนี้หน่อยพี่ชัดขาก็ยังเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้อยู่ที่
ครับเป็นไง
25,456 รายนะคะตัวเลขของผู้ติดเชื้อนะแล้วก็
อืม
ATK ก็ 21,244 รายหมอบอกว่าอย่ารวมอย่ามาบวกกันเพราะมันเป็นซ้ำซ้อนแต่เราก็จะบวกนะ
อืม
เพราะว่าวันนี้มันเจอแบบนี้ PCR เข้าไป 25,000 ATK 21,000 รวมเป็น 46,700 รายค่ะพี่ชัด
40,000กว่า
เราอยู่ที่ประมาณครึ่งแสน
ใช่
ประมาณอย่างเงี้ยตลอดเนาะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังสงกรานต์จะมากขึ้นกว่านี้หรือเปล่า
นี่ ขนาดยังไม่สงกรานต์เนาะ
นี่อย่าง แล้วสงกรานต์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะวันสงกรานต์มันต้องหลังจากนั้นอย่างน้อยเนี่ยเป็นอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์
ค่ะ
ปลายเดือนนะ
นะ อากาศก็ร้อนขนาดนี้ไวรัสก็ยังอยู่ได้เนาะ
ใช่ ขนาดร้อนขนาดนี้มันยังโควิดมันยังตอนนี้มันอดทนมากนะ
ก็นั่นสินะทีนี้คือคนที่เสียชีวิตเนี่ยมันคือตัวเลขที่เขาบอกว่าต้องสนใจใช่ไหม
อืม
บางคนเขาบอกเลิกนับผู้ติดเชื้อแล้วไปนับผู้เสียชีวิตกับคนป่วยหนักดีกว่าแต่ผู้เสียชีวิตเราก็ยังสูงอะสูงขึ้นทุกวันนะคะ
ใช่ ไอ้ตรงผู้เสียชีวิตสูงนี่เป็นสิ่งที่ต้องระวังเลยนะ
นะเพราะว่าตอนนี้ผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยรักษากันอยู่ 225,134 รายนะคะอาการหนัก 1,402 รายใส่ท่อช่วยหายใจ504 รายเสียชีวิตเพิ่ม77 รายนะ
อืม
77 รายมาจากไหนบ้างเป็นกรุงเทพไปซะ 19ก็แสดงว่ากิจกรรมในกรุงเทพเยอะ
อื ม เออ
นะแล้วก็ปริมณฑล10 รายนะคะ แล้วก็ กระจายไปในภาคต่างๆเขาบอกว่า ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย 97% เป็นกลุ่ม608ก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงในการติดเชื้ออยู่แล้วแล้วก็จะอาการหนัก บรรดาผู้สูงวัยผู้ที่มีโรคประจำตัวพวกโรคเรื้อรังทั้งหลายเนี่ยนะคะ10 จังหวัดที่ผู้ติดเชื้อสูงกรุงเทพ 3,700 นครศรีธรรมราชพุ่งขึ้นมา 1,600 นะ ชลบุรี 1,200 สมุทรสาคร
อืม
1,100 นะ นี่ก็กระจายกันไปนะคะ ทีนี้เมื่อวานที่มันมีประเด็นขึ้นมาเนี่ยเขาก็พูดถึงกรณีที่อยู่ดีๆทางด้านของกระทรวงสาธารณสุข พูดเรื่องของการชวนถอดหน้ากากนะโดยบอกว่าจะเริ่มในการ ใช้ชีวิตให้มันเป็นโรคประจำถิ่นนะ แล้วก็อาจจะให้มีการถอดหน้ากากได้โดยเริ่มจากพื้นที่ในสวนสาธารณะก็วันนี้ก็มีคนไปถามคุณอนุทินคุณอนุทินก็บอกว่า นี่มีเสียงไหมเอาไปฟังเสียงคุณอนุทินหน่อยคุณอนุทินก็พูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่า ปลัดกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้บอกว่าให้เปิดหน้ากากทันที
ใช่ อืม
ไม่ใช่เลยแต่บอกว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งเมื่อถึงจุดหนึ่ง
กรุณาที่หลังพูดซ้ำด้วย
จุดไหน
เออจุดหนึ่งและจุดไหน
จุดไหน
เออ
มาพูดตอนนี้แปลว่าใกล้ๆใช่ไหมหรือยังไง
คือจุดหนึ่งนี่จุดที่บ้านคุณหรือจุดที่บ้านผม
<laughs> เมื่อถึงจุดหนึ่ง เมื่อถึงระดับหนึ่งเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นคนก็เข้าใจว่าอ้าวมาพูดตอนนี้แสดงว่าจะทำในระยะอันใกล้
แล้วทำไมต้องพูดเร็วเหลือเกินล่ะ
พูดเร็วใช่
พูดเร็วเนี่ยเป็นปัญหา
คนยังตายเพิ่มทุกวันมาพูดเปิดหน้ากาก
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะพวกคุณ
เอาค่ะพี่
ไม่ใช่ผู้สื่อข่าว
ไม่ใช่ผู้สื่อข่าวนะเอาไปฟังเขาหน่อยไปฟังเขาหน่อย
แหม เอ้า
เขาก็บอกว่าสื่อสารผิดพลาดไม่ได้เสนอให้ถอดหน้ากากในสวนเป็นแผนในอนาคต
ไม่
ดำเนินการได้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจะไป แค่ไหนก็ต้องให้ทาง กรรมการสบคได้พิจารณาก่อน ไหนนะ ก็เป็นอันนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องนี้ ก็ เราก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้ ระมัดระวังตัวเองอย่างเต็มที่นะครับอันนี้ เรื่องการ ติดเชื้อเนี่ย นะครับ ก็ มันมีอยู่เหตุเดียวที่ติดเชื้อได้ก็คือการ รวมกลุ่มกันของคนหมู่มากเพราะนั้นเรารู้ว่านั่นคือสาเหตุเราก็พยายามที่ จะ ก็ขอความร่วมมือที่จะให้ มีการป้องกันให้มากที่สุดนะครับเป็นวันครอบครัว นะไม่ ถ้าทุกคนกลับไปแล้วก็ใช้ชีวิต กับครอบครัวอย่างเต็มที่ นะครับสมกับที่เราไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วเนี่ยก็ คงจะไม่มีอันตรายอะไรแต่อย่าหลายครอบครัวมารวมกัน ก็ ครอบครัวอยู่กับครอบครัวดีกว่า คืออย่าเพิ่งไปเน้นเรื่องของบันเทิงอะไรมากมาย
ก็คือยังไม่แนะนำให้มีการสาดน้ำใช่ไหม
ถ้าถามผมไม่แนะนำ โดยเฉพาะยิ่งไล่สาดน้ำกันเพราะมันต้องเอามือไปกวนเอาดินสอพองเอาอะไรใส่เอามาปะน่งปะหน้าเนี่ยมันก็เกิดการสัมผัส เยอะแยะไปหมด โอ้รดน้ำพระรดน้ำคุณพ่อคุณแม่ บุพการีนี่เป็นสิ่งที่ ไม่เป็นอันตรายอยู่แล้วนะครับ ถ้า ดีที่สุดก็คือ ใส่หน้ากากอนามัยฉีดวัคซีน นะครับซึ่งตอนนี้เราก็รณรงค์ให้ ไปทำการฉีดวัคซีนให้กับ ผู้สูงอายุนะครับที่ยังไม่ยอมออกมาฉีดวัคซีนขอให้ทั้งทางลูกหลานทั้งอสม.ได้ช่วยกัน เกลี้ยกล่อมให้ท่านเหล่านั้นได้ยอมฉีดวัคซีน อีกอย่างหนึ่งก็คือก็ฟังแล้วก็เข้าท่าดีนะ แพทย์ก็แนะนำมาว่า คลีนอัพ นะก่อนกลับบ้าน สัก1สัปดาห์เนี่ยก็พยายามอยู่ใน อาจจะ ไม่ไปดินเนอร์กับเพื่อนฝูงข้างนอกไม่ไป สังสรรค์ไม่ไปพบปะผู้คนมากไม่ไปในสถานที่เสี่ยง นะครับสัก7วันแล้วก็กลับบ้านตรงนี้ก็ สะอาดแน่นอนนะครับก็จะลดอัตราการติดเชื้อได้ มากทีเดียว ผมเชื่อว่าประชาชนมีความเข้าใจแล้วว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ยมันต้อง มีกิจกรรมการรวมตัวของคนมันถึงจะติดได้แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในจุดนั้นไป กรมควบคุมโรคเขาคงมีมาตรการบางอย่างมันไม่ใช่อยู่ที่กรมสบค เรื่องของ วิธีการป้องกันให้เกิดความปลอดภัยอะไรต่างๆก็เป็นภารกิจของกรมควบคุมโรคอยู่แล้วนะครับจริงๆ ก็พูด ไอ้หลักที่เขาบอกมาแต่ละอย่างมันก็เป็นหลัก ทั้งปีอ่ะมันไม่ใช่หลักที่จะต้องเน้นใช้เฉพาะสงกรานต์อย่างเดียว ยังเป็นอำนาจของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอยู่นะครับก็ช่วยกัน ในเครือข่ายที่เรามีอยู่ให้มากที่สุด
นี่นะเป็นแผนในอนาคตแล้วก็ตกลงพรุ่งนี้ศบคเนี่ยชุดใหญ่จะมีการพิจารณาประเด็นที่เราต้องตามต่อค่ะพี่ชัดก็คือต้องดูว่าเขาจะมีการพูดถึงการคลายล็อก หรือว่าผ่อนปลนมาตรการการเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปแต่คาดว่าจะมีการหารือประเด็นดังกล่าวในศบคเขาจะเปิดไหม
แน่นอน ฮะ
เขาจะคลายล็อกไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาจะรับไม่รับนะเพราะว่าแต่น่าจะรับเพราะว่าก็สรุปแล้วนี่ว่าให้กินเหล้าได้เปิดอะไรได้เพราะงั้นมันรับอยู่แล้ว
รับอยู่แล้ว
เป็นแต่เพียงว่ารับเป็นทางการเท่านั้นเอง
นะแล้ว
อาจจะมีมาตรการอื่นที่เขาจะเผื่อไว้หน่อยให้ระวัง
อ๋อ นะคะรวมถึงการจะพิจารณาเรื่องของการปลดล็อกมาตรการตรวจหาเชื้อต้องเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่คือจะผ่อนคลายให้มากขึ้น
ผ่อนคลายหมด
เพื่อรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา
แทบจะว่าเปิดเข้ามาได้เลย เสรีแล้วแต่เข้ามาแล้วมีการตรวจเท่านั้นเอง
นะคะ
ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็ไปเลย
คือไม่ต้องมากักตัวรอตรวจหลายๆรอบนับตรวจหลายๆรอบอาจจะไม่มีเรื่องพวกนี้นะคะเดี๋ยวรอดูนะเนี่ยเขาบอกจะเป็นการเปิดประเทศเต็มรูปแบบซึ่งทางด้านของ
ไม่ต้องเสียเวลาแล้ว
ภาคเอกชนทั้งสถาบันสภาอุตสาหกรรมนะแล้วก็สภาการค้าเนี่ยก็เตรียมชงสบคพรุ่งนี้เลยขอเปิดประเทศเต็มรูปแบบพี่ชัด
ใช่
ดึงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ1ล้านล้านเยียวยาธุรกิจที่บอบช้ำแล้วก็ช่วย SME 3 ล้านรายนะคะ
ก็หลายประเทศเนี่ยนะบางคนติดกันเป็น
เขาจะให้เลิกตรวจเลยนะพี่ชัดคือหมายถึงว่าเข้ามาปุ๊บโชว์พาสปอร์ตอะวัคซีนพาสปอร์ตอะ
2-3 แสนเลยเขาก็เปิดนะ อืม อืม
ว่าได้ผ่านการฉีดวัคซีนแล้วเข้าเลย
ก็ได้แต่ว่าถ้าเผื่อบางส่วนที่ไม่มีเนี่ยเขาตรวจนี่ถ้าเจอก็โดนนิดหน่อย
อืม
แต่ถ้าไม่เจอนี่ก็ไปต่อได้เลย
อันนี้คือเป็นที่ทางด้านเอกชนจะเสนอนะคะ
ใช่
เดี๋ยวรอดูว่าแล้วทางสบคเขาจะมองอย่างไรนะคะนี่เอาละอ่ะจากเรื่องของไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งเรื่องของโควิด ก็เดี๋ยวรอผลพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเอาไปดูเรื่องการเมืองอีกนิดนึงลืมพูดไปเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเทศกาลเลือดไหลออกอ่ะ
อืม
ก็อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์
เหรอ
นะเพราะว่าคุณไพรพัฒโนรู้จักไหมฮะ
ใครนะ
ไพรพัฒโน
อ๋อรู้ คุณพ่อเขาด้วยพี่สวัยพัฒโน
อดีตนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะอดีตสสสงขลาประชาธิปัตย์เขาโพสต์ผ่าน
ครับ
Facebook
อืม
ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ก็ปิดฉากการ อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์มากว่า53ปีตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ใช่พ่อเขาพี่สวัยพัฒโน
ก็คือ คุณไสวพัฒโนนะคะนี่ เขาก็บอกว่าโทรศัพท์ไปแจ้งคนแรกก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ใช่
นะในการตัดสินใจแต่เขาบอกอย่างนี้นะแต่ไม่กล้าหาญเพียงพอที่จะโทรไปหาหัวหน้าชวนที่รักและเกรงใจแบบสุดๆว่าได้ตัดสินใจลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อย่างเป็นทางการสักทีนี่ จะไปไหนต่อฮะ
ก็จะไปทางไหนนี่ยังไม่รู้เขาไม่ได้ประกาศนะคนเนี้ย เป็นแต่เพียงเขาคงจะอยู่ในระหว่างว่าแล้วฉันจะไปไหนดีเพราะว่าทางภาคใต้วันนี้มันไม่ใช่ประชาธิปัตย์จะแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
จะไปพรรคไหน จะไปอยู่กับคุณอะไรนะนิพิษไหม
อันนี้พี่ก็ออกไปแล้ว
คุณนิพิษ
อาจจะไปกันก็ได้เราไม่รู้นี่
คุณนิพิษไปอยู่กับนี่ไงสี่กุมาร
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปกันหรือเปล่า
อืม
เดี๋ยวเราต้องดูท่าทีเขาเพราะมันไม่ใช่แค่คนนี้เนี่ยอีกคนหนึ่งก็แกนนำคนหนึ่งของกปปสเนี่ย
อืม
ก็มีข่าวออกมาคุณจุมพลจุลไสย
อืมอืมลูกหมี
เนี่ยก็มีท่าทีว่าจะออกอีก
อืม
ซึ่งแต่ต้นในการเลือกตั้งเนี่ยเขาแข่งกับพลังประชารัฐ
อืม
มีคนในพลังประชารัฐบอกอย่าไปลงประกบกันเลยเพราะยังไงคุณจุล
อืมอืมอืม
เนี่ยจุลพลเนี่ยจะมาอยู่กับพลังประชารัฐเขาว่าอย่างนั้นแต่วันนี้ยังไม่รู้
อืมอ๋อ ยังไม่รู้
ต้องรอว่าไปที่ไหนแน่
แต่คนที่ไปใส่เสื้อแล้วพลังประชารัฐคือคุณอภิชัยใช่ไหมเตชะอุบล
ฮะ อันนี้
วันนี้ก็
ก็เรียกกระเป๋าตังค์อันหนึ่งของประชาธิปัตย์
ไปเรียกเขาอย่างนั้น
กระเป๋าเอาก็จริง
กระเป๋าตังค์เลยนะ
กระเป๋าตังค์
เออ
ผมไม่เรียกตัวเงินตัวทองแบบคุณทักษิณก็ดีแล้ว
เออเอเอ
โอ้เพราะว่าคุณทักษิณเป็นจริงๆ
เออเป็นจริง
หรือคุณทักษิณจะปฏิเสธหรืออุ๊งอิ๊งจะปฏิเสธว่าพ่อไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ๆเออเออนะเออ
นี่คือตัวเงินตัวทองเลย
อ๋อตัวทำเงินทำทองอะไรอย่างเงี้ยป่ะเออเออเอออ่ะทีนี้ทางด้านของคุณอภิชัยเนี่ยวันนี้ก็
ใช่
ไปยื่นใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเมื่อเวลา 16 นาฬิกานะคะหลังจากลาออกจากประชาธิปัตย์ก็พ้นจากการเป็นสสทันทีแล้วก็จะมีการเลื่อนรายชื่อบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาคือคุณนราพัฒน์แก้วทองนะซึ่งปัจจุบันเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดูแลภาคเหนือ มีรายงานข่าวเพิ่มเติมจากพลังประชารัฐว่าสำหรับการย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐของนายอภิชัยเนี่ย ที่เปิดตัววันนี้เนี่ยได้มีการแนะนำนายอภิชัยต่อที่ประชุมว่าที่ผู้สมัครสกของพลังประชารัฐด้วยนะคะและเห็นมันมีบรรยากาศไปแล้วนะตั้งแต่เช้าใช่ไหมที่เขาบอกว่า ถูกนักข่าวแซวด้วยบอกว่าเอ๊ะเป็น กระเป๋าตังค์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าตัวก็ เขินอาย
ก็อะไรเขาไม่อยากให้บอกว่าเป็นกระเป๋าตังค์ถ้าบอกเป็นกระเป๋าตังค์เดี๋ยวมันมากันใหญ่มาขอตังค์
<laughs> เป็นที่รู้กันเป็นที่รู้กันนะอันนี้ เอาละนี่เขาบอกงี้เสี่ยโตพร้อมลูกชายสวมเสื้อพลังประชารัฐชี้ซบพรรคนี้เพราะมีคุณภาพ
เสี่ยโต พี่ป้อมดีใจชิบเป่งเลย
นะ ร้องโอ้ยหลังถูกถามว่าเป็นนายทุน โอ้ยเลย
โอ้ยเฉยแต่ไม่ปฏิเสธมั้ย
โอ้ยแต่ไม่
โอ้ยแล้วบอกไหมว่าไม่ใช่
โอ้ยแต่ไม่ปฏิเสธ
เห็นไหมล่ะ
นะพี่นะนะ อ่ะรอดูนะ ขอต้อนรับต้นกล้วยต้นใหม่ ไปต่อค่ะ ไปดูเรื่องของประชาธิปัตย์หลังจากที่คนออกเยอะมากเนี่ยก็มีคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก็คือทางด้านของผอ.คณะกรรมการประสานงานองค์การเครือข่ายภาค ภายนอกของพรรคคุณภูมิสันเสนีวงศ์ให้สัมภาษณ์หลายเรื่องอะบอกว่าโอ้ยเป็นยุคเลือดแท้ เลือดที่ไม่แท้ก็ออกไป ยุคเลือดแท้เลือดใหม่เลือดเก่าผสมผส ปนกัน
จริงๆแล้วเนี่ยแท้ทั้งนั้นแหละแต่อยู่ไม่ได้
<laughs>
คุณนิพิษเนี่ยแท้หรือเปล่าล่ะ
คุณนิพิษแท้จะตาย
แท้กว่าคุณอีก
อ๋อแท้แต่อยู่ไม่ได้เหรอคะพี่
แท้ก็อยู่ไม่ได้
ทำไมมันเลือดมันเป็นพิษเหรอ
มันเขาเรียกฝ่ายไหนเนี่ยคุมอำนาจเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะบทบาทไม่มี
อ๋อเหรอ
กรณีของเสี่ยโตก็เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
นักธุรกิจทุกคนอ่ะที่เข้าไปอยู่ในการเมืองเนี่ยหวังอยากจะให้ตัวเองได้โชว์ฝีมือ ในขณะเดียวกันเนี่ย มันจะโชว์ฝีมือได้ก็คือต้องเป็นรัฐมนตรี
ต้องเป็นรัฐมนตรี
หรือไม่งั้นก็มอบหมายหน้าที่ให้เป็นคนคุมเศรษฐกิจใช่ไหม
แต่ปัญหาคือ
แต่ปัญหาคือเป็นประชาธิปัตย์เสี่ยโตเขารู้นี่ เขาเจอแล้วนี่ว่า ไม่มีใครสนใจกูเลย
โอ้ ให้จ่ายตังค์อย่างเดียว
แต่ว่าไปพลังประชารัฐก็ระวังที่นี่ก็เสือสิงห์กระทิงแรดเยอะเหมือนกัน
พรรคคุณภาพนะ คุณภูมิสันก็บอกว่าการเข้าเข้าออกออกของพรรคจากบุคคลต่างๆเป็นเรื่องปกติธรรมดาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ทิ้งท้ายบอกว่าอยากจะเรียนด้วยความเคารพถึงอีกหลายคนที่กำลังจะออกก็ให้เร่งพิจารณาตัดสินใจกันหน่อยเพื่อเห็นแก่ส่วนรวมและเห็นแก่พรรคที่อย่างน้อยก็เคยเป็นบ้านหลังหนึ่งหรือแค่ที่อยู่อาศัยชั่วคราวในการวางแผนอนาคตร่วมกับพรรคเพื่อให้การเตรียมการวางตัวเลือดแท้เลือดใหม่จะได้นำไปสู่การวางรากฐานอนาคตอย่างยั่งยืน
ก็พูดได้หมดอะ
พูดได้ผมก็แบบว่ารีบๆกันหน่อยใครจะออกรีบออกอะไรอย่างงี้
ไอ้คำแบบนี้เป็นคำที่เขาเรียกมาตรฐาน
อืมอืม
แต่ว่าในทางเป็นจริงไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืมอืมอืมนะส่วนทางด้านของหัวหน้าพรรคเขาก็ไป on tour แม่สอดที่แม่ฮ่องสอนใช่ไหม
อืม
เขาก็พูดทำนองว่ายังเหนียวแน่นนะประชาธิปัตย์ยังเหนียวแน่นนะ แล้วก็บอกว่าที่ออกไปเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติเหมือนทุกพรรคทุกสมัยนะแล้วก็พูดทำนองว่า เรื่องของการโยกย้ายเนี่ย ธรรมดานะเป็นช่วงของการเข้าสู่ฤดูการจะเลือกตั้งเมื่อใกล้ถึงเวลาก็มีการโยกย้ายพรรคขออย่ามองเป็นปรากฏการณ์ที่ผิดปกติ
ก็พูดถูกอีก คุณจุรินทร์พูดสิ
นะแต่ว่ามีคนนี้แหละคุณภูมิคุณอะไรนะภูมิสมัยภูมิสันเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาพูดบอกว่าแต่ถึงเลือดจะออกขนาดนี้ประชาธิปัตย์ก็ยังตั้งเป้าที่จะได้ที่นั่งสส80
อ่า
ถึง 100 ที่นั่งสำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึง
เออ เหรอ
ฮะ
คุณว่าเป็นไปได้ไหม
ฮะ
เป็นไปได้ไหม
ปัจจุบันเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ปัจจุบัน50 กว่ามั้ง
ถึงเหรอ50 กว่าถึงไหม
น่าจะถึง
ที่แล้วที่ไหลๆออกไปอ่ะ
อ๋อที่ออกไปอีกเราไม่ได้คำนวณแล้ว
ยังไม่ได้รับนะไม่นับนะ
โอ้ ใช่
แล้วไปถึงจะไปถึง100เลยเหรอ
มันจะเป็นไปได้ไงก็เอาฝันกันไป
อืม
เพราะว่านักการเมืองนี่เนี่ยถ้าไม่มีความฝันว่าตัวเองจะได้สสเยอะเนี่ย
เออ
ไม่มีแรง
ไม่มีแรงนะพี่
มีปัญหา
เออ
เมียเนี่ยดุเลย
เหรอฮะ
เมียบอกมึงเป็นอะไรของมึงวะ
เออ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 
พอเป็นนักการเมืองนี่ใจมึงถอยเหลือเกิน
เออเออเออ
เพราะว่า ไม่คิดว่าจะได้เป็นรัฐบาลแล้วสิ
อืมอืมอืม
นะแต่สำคัญที่สุดได้น้อยแต่ขอให้เป็นรัฐบาล
อืมอืม
เพราะว่านักการเมืองหวังอย่างเดียวเป็นรัฐบาลแล้ว มันมีเงินทอน
ไม่อดอยากปลาแห้งอืม
คุณบรรหารนี่เขาพูดตรงไปตรงมา เขาเป็นนายกแล้วเขารู้เลย
เออ
ว่าถ้าเผื่อเป็นฝ่ายค้านเนี่ยอดอยากปากแห้งจริง
เออ โอ้โหนะเอาละก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังต้องเจอพี่ชัดอยู่นะคะ
ผมมาจนถึงพรุ่งนี้แล้ววันพรุ่งนี้อะไรวันศุกร์แล้วนี่
วันศุกร์มาอยู่เป็นเพื่อนน้องก่อน
อ๋อแน่นอน
แล้วเจอกันพรุ่งนี้กันอีกทีหนึ่งแต่อย่าลืมเช้า9 โมงเปิดไปที่คุยทุกเรื่องกับสนธิก่อน
ไม่ควรพลาดเรื่องของคุณสนธิสี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามที่สุด
นะ ค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอให้ปลอดภัยทุกคนครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ